คนหมายเลขสามนะคะ หรือดาวอังคารนะคะ จะเป็นลักษณะของคนที่เป็นนักบู๊นักรบนักลงมือทำค่ะ เป็นคนที่มีความแกร่งเข้มแข็งอดทน มุทะลุนะคะ มีความรู้นอกตำราค่อนข้างเยอะ เนื่องจากว่าเป็นคนที่ที่ความรู้ของเขาเกิดจากการที่เขาปฏิบัติและทำซ้ำนะคะ จนทำให้เขามีความรู้ในเรื่องของชำนาญการเฉพาะทาง มีประสบการณ์ชีวิตค่อนข้างมาก แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างจริงใจ หมายเลขสามเนี่ยจะเป็นลักษณะของคนที่แกร่งและแข็งมาก ไม่ค่อยยืดหยุ่น แล้วการแสดงออกของเขาอ่ะก็จะชัดเจนมากตามกำลังใจของเขาเลย ดังนั้นหมายเลขสามจะเป็นคนที่ค่อนข้างจริงใจ ภายนอกของเขากับภายในของเขาเนี่ยค่อนข้างตรงกัน คือถ้าคนเนี้ยดีเราก็จะรู้ว่าดี ถ้าคนนี้ไม่ดีเราก็จะรู้ว่าไม่ดี หมายเลขสามเนี่ยจะไม่ค่อยแบบซ่อนพิษซ่อนภัยอะไร จะไม่มีลักษณะของการที่เป็นคนแทงคนข้างหลัง คือถ้าเขาจะแทงเขาแทงข้างหน้าเลยนะคะสำหรับคนหมายเลขสาม แล้วก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างดุ แล้วก็เวลาที่เขาตั้งเป้าหรือว่าเขาอยากจะเอาชนะอะไรเนี่ย เขาจะเอาชนะให้ได้แม้ว่าจะต้องแลกมาด้วยความเหน็ดเหนื่อยแค่ไหนเขาก็จะยอม ในกรณีที่ใช้หมายเลขสามเยอะๆนะคะ ถ้าใช้สองตัวเนี่ยจะใช้ได้ในกรณีที่คุณทำงานที่ต้องใช้ร่างกาย อย่างเช่น คุณเป็นนักกีฬา คุณเป็นตำรวจทหารที่อยู่ฝ่ายปฏิบัติ เป็นชาวสวนชาวไร่ หรือว่าจะเป็นในลักษณะของการทำงานโรงงานที่ต้องใช้ร่างกาย สามสามเนี่ยจะสามารถใช้ได้ ในกรณีที่คุณทำงานออฟฟิศนะคะ การใช้เลขสาม สองตัว ก็อาจจะทำให้คุณเป็นคนที่วู่วาม ใจร้อน แล้วก็ชอบทะเลาะกับคนอื่นนะคะ คือแบบนี้ค่ะ คือคนหมายเลขสามเนี่ย ถ้าเกิดว่าทำงานใช้ร่างกายเนี่ย ในขณะที่เขาทำงานเขาจะไม่ค่อยหงุดหงิด แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เขาทำงานเป็นงานนั่งโต๊ะ เป็นงานที่ต้องใช้ความคิด หรือการนั่งเงียบๆเนี่ย จะทำให้เขาหงุดหงิด เพราะว่าเขาจะเป็นคนที่ต้องมีการมีการเคลื่อนไหว ดังนั้นคนหมายเลขสามจะต้องออกแรงบ่อยๆนะคะ หรือว่าอาจจะต้องไปออกกำลังกายหรืออะไรประมาณนี้เพื่อจะทำให้ตัวเองเนี่ย ได้ใช้ร่างกายเยอะๆ จะได้ลดทอนในเรื่องของความหงุดหงิด แต่ว่าถ้าเกิดว่าเริ่มจะเป็นแบบว่าสามเกินสามตัวขึ้นไปเนี่ย อันนี้ต้องระวัง เพราะว่าคุณจะเริ่มแบบอารมณ์ค่อนข้างรุนแรงแล้วก็ใจร้อนมากนะคะ ถ้าไม่ได้ทำงานอะไรที่เกี่ยวกับหน่วยของการสู้รบจริงๆเนี่ยมันจะทำให้คุณค่อนข้างมีปัญหาในการทะเลาะกับคนอื่น ถ้าเกิดว่าใช้สาม สามตัวขึ้นไปนะ แต่ในกรณีที่สองตัวเนี่ยยังใช้ได้อยู่ แต่ว่าจะใช้ได้ในงานที่ภาคปฏิบัตินะคะ หมายเลขสามนะคะ เขาจะเป็นคนที่ชอบคนที่พูดจาตรงไปตรงมา คือคนหมายเลขสามเนี่ยจะมี mindset ว่าคนที่พูดจาดีคือ fake ซึ่งจริงๆเนี่ย mindset เนี้ยอาจจะไม่ไม่ถูกเสมอไปนะคะ จริงอยู่ว่าคนที่พูดจาดีหลายๆคนเนี่ยก็มีมีความแบบ fake มีความหวังผลประโยชน์อะไรข้างในแต่ว่ามันก็ไม่ใช่ทุกคนนะคะ เพราะว่าบางคนเนี่ยเขาพูดจาดี เพราะว่าเขานิสัยเขาเป็นแบบนั้น นะคะ อันนี้ก็คือฝากไปเรื่องหนึ่ง แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าเจ้าหมายเลขสามเนี่ยด้วยความที่เขาเป็นคนที่ ใจเขาแกร่งและเขาก็เป็นคนที่เติบโตจากความแกร่งของเขาจากการสู้ของเขานะคะเขาเติบโตจากความเจ็บปวดความเจ็บปวดของหมายเลขสามหรือดาวอังคารเนี่ยไม่ได้ทำให้เขาเศร้าลงแต่กลับทำให้เขาแกร่งขึ้นภาพเปรียบเนี่ยเขาจะเปรียบเหมือนกับหมายเลขสามจะเปรียบเหมือนกับเหล็กเหล็กเนี่ยยิ่งถูกหลอมยิ่งถูกทุบตีเหล็กที่ถูกทุบตีแล้วก็กลายเป็นดาบที่คมแต่ว่ามันไม่ใช่ทุกคนที่จะเป็นแบบคุณนะคะบางคนเนี่ยเขาเป็นเหมือนกับ ต้นไม้ที่จะเติบโตได้จากการที่ รดน้ำพรวนดินอยู่ในแดดที่พอประมาณอะไรแบบนี้หมายถึงว่าเติบโตได้ด้วยกำลังใจ ถ้าไปทุบตีต้นไม้ต้นไม้มันก็ไม่โตหน่อยค่ะสิ่งที่อยากจะสื่อก็คือว่าอยากให้หมายเลขสามเนี่ยระวังในเรื่องของการที่พูดหรือว่าแสดงออก ถ้าเกิดว่าคุณได้แบบต้องอยู่ร่วมหรือว่าเจอกับคนที่ที่มีสภาวะที่ใจอ่อนแอหรือบอบบางเนี่ย ให้พยายาม ซอฟลงนิดนึงนะคะหรือว่าในเรื่องของคำพูดหรือกริยาหรือว่าพยายามเลี่ยงนิดนึงดีกว่านะคะเพราะว่าบางทีคุณอาจจะสร้างบาดแผลบางทีคุณอาจจะสร้างกรรมเล็กๆน้อยๆแบบที่คุณไม่รู้ตัว คือการที่แบบมีกริยาหรือคำพูดอะไรที่ไปเสียดแทงให้กับคนบางคน นะคะที่เขาแบบหัวใจละเอียดอ่อน